ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาพะเยาแล้วก็ เอ่อมาเหตุผลที่มานะครับก็คือ คนที่เจอเนาะมีความรู้สึกรัก และก็เคารพกันนะครับและได้มาทำงานให้กับ เอ่อชาวบ้านนะครับ แล้วก็ผู้นำชุมชนนะก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติเปิ้นฮ้องว่าแทนคุณแผ่นดินเนาะแล้วก็บ่ต้องสนใจว่าบัตรเจิญมีไหน นะครับ ประกาศนียบัตรมีไหนสตางค์ได้ตะใด หรือว่าอย่างใดครับ ตัวผมนี่ปอละ นะครับ เป็นคนที่ดำเนินชีวิตมาได้ขนาดหนึ่ง แต่ว่าถ้าอยากจะไปวัดก็ไปวัดหมู่เนี้ยผู้นำชุมชนนะวัดประชาชนนะว่าเขาจะเข้มแข็งก่อน เขาจะฮักกันก่อน เขาจะมียุทธศาสตร์ก่อน เขาจะมีวิธีการที่ทำมาได้ก่อน และที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเขาได้แล้วเนี่ยเขาจะไปต่อยอดกับผู้คนอื่นอย่างน้อยตัวเขาในครอบครัวเขานะครับ สิ่งที่ทำก็คือว่าใช้ใจนำ heart to heart communication นะครับ ถ้าใจมันได้แล้วนะคนมันฮักกันแล้วเนี่ยเต้าใดเต้ากันนะครับ คนเราถ้าฮักกันนะหนึ่งก็หนึ่งก็กลายเป็นสิบเอ็ด ถ้าคนมาฮักกันหนึ่งก็หนึ่งก็กลายเป็นศูนย์เนี่ยทำลายล้างซึ่งกันและกัน ซึ่ง เราต้องเคารพเราต้องมีความเชื่อเยอะ นะครับ ว่าถ้าเราจะมีจิตที่สูงเราต้องให้คนอื่นพอให้คนอื่นทำให้คนฮักกันเนี่ยอันเนี้ยคือความสุขเนี่ยคือความสำเร็จนะครับในชีวิตที่มากกว่านั้นคือความสวยงามในชีวิตซึ่ง ผมว่าถ้าเกิดว่าคนเรามีความสวยงามในชีวิตแล้วเนี่ย นะครับอยู่ที่ไหนก็งอกงามบ่ว่าจะเป็นบริษัทพันล้านบ่ว่าจะเป็นอบตน้อยๆบ่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กๆซึ่งมีความยากลำบากทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันตึงรอดผมรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าคนฮักกันคนตั้งใจแท้ นะครับที่จะเรียนรู้ที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่กันนะครับทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะสำเร็จที่ใจถ้าใจมันมาด้วยกันนะมโนปทังมโนยติเนี่ยนะครับทุกอย่างจะจบที่ใจก่อนถ้าใจได้นะอย่างอื่นจะตวยมาเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกเนี่ยว่าถ้าติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องเม็ดอื่นถูกต้อง นะครับความคิดเนี่ยสำคัญเฮากึดอย่างใดนะเฮาก็จะเป็นอย่างนั้น อย่างผมเรียนเมืองฝรั่งมาเปิ้นว่า I think therefore I am ฉันกึดอย่างใดเนี่ยฉันจึงเป็นอย่างนั้น อย่างผมกึดที่ทำให้ชุมชนเนี่ยซึ่งมีความยากลำบากมากในปัจจุบันการเมืองเศรษฐกิจสังคมก็แล้วแต่นะครับเรื่องการเงินก็แล้วแต่เป็นความยากแต่มันท้าทายนะเจเนอเรชันต่อไปคนรุ่นใหม่ต่อไป นะครับก็หวังว่านะครับเราจะดีดีขึ้นแผ่นดินบ้านเราจะสูงขึ้น โดยเฉพาะพะเยาของเรานะครับไม่ใช่คนที่ไหนครับต้องเขาเอง นะครับที่จะเกาะกลุ่มฮักกันแล้วก็ฝ่าฟันไปด้วยกันเป็นยุคของเขานะครับที่เขาจะอยู่กับประชาชนเขาจะอยู่กับผู้นำของเขาอยู่กับการบริหารผมเป็นแค่สะพานบัดได้เฮียนลูกเมืองนอกเมืองนามามีความรู้ทำบริษัททำเอกชนมาแต่ตอนนี้เป็นโอกาสครับผมว่าเป็นโอกาสที่งดงามขนาดเลยถึงชีวิตผมตัว ถึงบ้านเกิดเมืองนอนเขาตัวและถึงชีวิตเขาตัวนะครับถ้าเอาความงามเราเนี่ยมาร่วมด้วยกันได้เนี่ย ผมเชื่อว่า มันมีแสงสว่าง นะครับ ที่จะปอออกจากปากถ้ำอันมืดนี้ได้นะครับ ก็หวังว่า สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนาะ ปีหน้าบักกี่วันมาเนี่ย จะเป็นปีที่เราสามารถบริหารจัดการควบคุมได้ และเป็นปีที่เรามีความสุขมากกว่าที่เราตุกมาหลายปีด้วยกัน นะครับ แล้วก็เทียบทันอารยประเทศเขา นะครับ ซึ่งเป็นที่ ขอยนะครับ ขอยหรือว่าอิจฉาเนี่ย นะครับ ไปอยู่เมืองนอกขอยฝรั่ง แต่คราวนี้ the law of return เนาะ ผลของการย้อนคืนกลับ หวังว่า มันจะดีขึ้น มันจะอบอุ่นขึ้น ครอบครัวจะพ้นภาระหนี้สิน และที่สำคัญคนจะกึดได้ นะครับ เพราะกึดบางคนก็กึดเป็นเศรษฐีก็ใช้ความคิดเนี่ย บางคนขอสตางค์เปิ้นก็กึดที่จะขอสตางค์เนี่ย ความคิดสำคัญที่สุดนะครับ ผมกลัวว่า พี่น้องนะครับที่อยู่บ้านเฮานะทั้งหมดดำเนินชีวิตกึดบ่ถูก นะครับ ซึ่งการสอนก็สอนเรื่องวิธีคิดก่อน นะครับ เริ่มเป็นอนุบาลก่อนนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นบนพื้นฐานของความรัก ความเคารพ การให้เกียรตินะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเหมือนกันเนี่ยครับ ก็อยากจะให้มันงดงาม และก็บดีให้ใจเวลานัก ผมว่าปีหน้านะครับ พะเยาเฮาเนี่ย น่าจะ น่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดนะครับ ในรอบหลายๆปีที่ผ่านมา ก็อยากจะอวยพรให้ท่านผู้ฟังกับคนที่ชมอยู่กันนะครับ เป็นปีที่ดีสุดของเราครับ ขอบคุณครับ
เจ้ามาวันอบรมวันนี้เนาะ ที่จริงก็อบรมมาหลายครั้งหลายเตื้อแล้ว แต่ว่าครั้งนี้นี่ มีความกระจ่างและมีกำลังใจขึ้นตั้งเยอะที่จะไปพัฒนาคนในหมู่บ้านเฮาจ้ะ คือ คำที่เปิ่นสอนมา มันจริงๆมันอยู่ในใจเฮาแล้วแต่ว่าเฮาอู้บ่ออกพอมาได้ฟังแล้วเออ มันเป็นจี้น่าจะได้คือเปิ่นเข้ามาหาเฮานะ คือบ้านเฮาเมืองเฮาน่าอยู่น่ากิน สิ่งที่เฮาทำก็คือคือชุมชนเฮามีงานทำเมื่อ เขามีรายได้ เข้ามาชุมชนของเฮาอะจ้ะ
ครับสำหรับในการเข้าอบรมศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ ด้านการปรับพฤติกรรมเกี่ยวกับ ผู้นำแล้วก็เกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจพอเพียง ทางอาจารย์เปิ่นให้ข้อคิดให้ความรู้ หลายๆด้านหลายๆอย่างเกี่ยวกับการ ปรับพฤติกรรมที่ เกี่ยวกับจะให้ชุมชนแล้วก็ชีวิตครัวเรือนครอบครัวที่ไปได้ในด้านเศรษฐกิจพอเพียงนี่ ได้ความรู้ เป็นที่พึงพอใจมากเลยครับ